โอ้ย โอ้ย อายก็แก่แล้วนะ ยังต้องมาทำอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ย โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมปคนพิการกันนะครับทุกคน ก็ วันนี้ผมจะมารับบทเป็นคนพิการสุดซิ่งนะครับ นี่ เฮ้ยทำไมมาเร็วจังวะ แมปนี้ก็น่าจะเป็นแมปคล้ายๆแมปจักรยานนะครับทุกคน เป็นจักรยานนะ ว่าแต่ก็ไม่เหมือนเท่าไหร่นะ นี่รู้เล่นง่ายๆคนพิการเนี่ย โอ้ยยังให้ลุงมาทำอะไรอย่างนี้เลยแล้วเนี่ยโอ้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 ย โอ้ย โอ้ยก็เป็นแมปง่ายๆนะครับคุณดูไม่แมปก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอก แมปก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอก โอ้ยลุงก็แก่แล้วนะ โอ้ย โอ้ โอ้ยลุง ลุงแก่แล้วลุงต้องมาทำอะไรโอ้ย โอ้ยชีวิตลุงเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากเล่นเกมแล้วเนี่ยลุงต้องมาทำโอ้ อืม ลุงก็เป็นนักแข่งเก่านะ ที่ไม่มีใครเทียบติดได้เลย ลุงนะคือแชมป์โลกเลยนะ ลุงก็ไม่ได้ อันนี้หรอก ลุง อยากมาฟื้นความทรงจำของลุงนะที่เป็นนักแข่งจักรยานนะ แต่ตอนนี้ลุงพิการลุงก็ต้องใช้แค่วีลแชร์นะ ลุงก็แก่แล้วอายุลุงก็เยอะแล้วอย่ามาแกล้งลุงเลยโอ้ย ลุงนี่ แชมป์โลกอะ เอาละลุงทำได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะหนู หนูต้องตั้งใจดูลุงให้ดีๆนะท่านลุงตกเนี่ย โอ้ย ลุงยังไม่ตกนะ หนูต้องดูลุงดีๆนะว่าลุงเนี่ยเก่งขนาดไหน หนูว่าหนูเทียบลุงติดไหมอ่ะ ลุงโคตรเก่งเลยอ่ะอืมเปิดโหมดนักแข่ง ลุงต้องเร่ง speed แล้ว ลุงเนี่ยถึงจะอายุเยอะแต่ก็ เหมือนหนุ่มๆเลยนะเนี่ยนี่ลุง นี่ลุงโคตรเก่งเลย อืม นี่ลุงเอาจริงนะ ลุงเอาจริงแล้วลุงเอาจริงแล้วนี่นี่นี่ลุงเอาจริงแล้วหนูดูลุงไว้นะ ลุงเอาจริงแล้วเนี่ย อืม แต่ลุงก็จะฝืนเพื่อให้หนูได้ดูอย่างสนุกสนาน อย่ามาทำอะไรลุงเลย ลุงเลิงเนี่ย อืมอืมอืมนี่หนูเอาจริงนะ นอนนอน อื มนี่ ลุงผ่านแล้วคนง่าย โอ้ยอย่ามาทำลุงเลย ขนาดปกติลุงยังไม่ผ่านแล้วเนี่ยโอ้ยชุบอืมนี่ดู ซิ่งเลย ลุงซิ่งเนี่ย โอ้ย ลุงจะเอาใจนะหนูต้องดูลุงไว้ดีๆแล้วก็นำไปใช้ด้วยนะหนู เผื่อในอนาคตหนูแก่ขึ้นมาหนูก็จะมาหนูก็ต้องทำเหมือนที่ลุงทำนะ นี่ชุบชุบอืม ไปแล้วอืม นักแข่งเก่านะลุงนะนักแข่งเก่าสุดยอด หนูเทียบลุงไม่ติดหรอกนะนี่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  หนูในต้องหัดอีกเยอะเลยนะก่อนจะเป็นนักแข่งได้ ลุงเนี่ยกว่าจะเป็นได้เนี่ยลุงต้องล้มประมาณล้านครั้งเลยนะกว่าจะผ่านเนี่ย ลุงก็มีประสบการณ์กับ กับการแข่งรถมาแล้วนะ ลุงเนี่ยไม่มีทางหล่นแน่นอนเมื่อกี้นี่เป็นแค่การ warm up ลุงก็แค่ warm up เฉยๆเพื่อให้เครื่องมันร้อนแล้วก็ลุงก็จะ ลุงก็จะคว้าแชมป์เพื่อนหนูให้ได้ อืมลุงกำลังซิ่งนะลุงกำลังเต็ม speed เนี่ยนี่ save ด้วย โอ้ย ตอนไหนจะถึงเนี่ยทำไมมันไกลจังไกลกว่าเมื่อก่อนตอนสมัยลุงหนุ่มๆเลยเนี่ย สมัยหนุ่มๆมันใกล้กว่านี้นะหนู แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไกลมากเลยนะหนูมันยากมาก ถึงแม้ว่ามันจะยากแต่ลุงก็จะทำเพื่อหนู โอเค นี่ลุงซิ่งนะหนูอืม อืม อืมลุ ลุงเนี่ยก็จะทำเต็มที่เพื่อให้หนูได้มีความสุขนี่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  ลุงเริ่มแก่งกันแล้วนะหนู ลุงเริ่มคล่องขึ้นแล้วลุงจะกลับไปเป็นนักแข่งเหมือนเดิมนะ ถึงแม้ว่าจะมีคนมาต่อวีลแชร์ลุงก็ตาม ลุงก็จะแข่งต่อโอ้ย นี่ลุงข้ามเลย ลุงต้องเพิ่มความไวขึ้นก่อนนะ นี่ลุงก็ผ่านได้แล้วนะ โอเค อืมอืมอืมสาเหตุที่ลุงไม่ไปปั่นจักรยานเพราะว่ามันแหลกนะนะทุกคน โอเคทางนี้นะหนู ลุงก็จะทำเพื่อหนูให้หนูมีความสุขโอ้ย โอเคลุง ก็จะทำเต็มที่เพื่อหนูแล้วกันให้หนูมีความสุขในการดูลุงตายประมาณสิบล้านรอบโดนเล่เควียมประมาณล้านรอบ ลุงก็ต้องตั้งใจเล่นนะอย่าพูดมากนะลุง ลุงเนี่ยก็แก่แล้วโอ้ย โอเค มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกลุงแค่ อยากพูดกับหลานเฉยๆพูดกับหนูอะ อึ๊บ นี่ลุงผ่านแล้วนะ โอ้ นี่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 ลุงก็เพลี่ยมพลิ้วขึ้นแล้วนะ ด่านหลังๆก็ไม่ได้ยากเท่าที่ลุงคิดไว้เยอะเลยนะ มันง่ายกว่าที่ลุงคิดเยอะเลย ลุงน่าจะใกล้ผ่านแล้วล่ะหนู ลุงก็ไม่ได้ไม่ได้ติดขัดกับด่านไอ้ง่ายๆเมื่อกี้หรอกนะ ลุงก็แค่ซ้อมเฉยๆนะ จี เอ็ม ก็แค่แกล้งลุงเฉยๆนะ ไม่มีอะไรมากหรอก อืม อืม โอเค ลุงก็ผ่านมาได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับ ไม่ยากนะหลาน เอ้ย ไม่ยาก ไม่ยากนะหนู หนูก็มาเป็นนักแข่งวีลแชร์ก็ได้นะ ถ้าหนูพิการขึ้นมานะ หนูมาแข่งกับคนพิการด้วยกันเนี่ย นี่ อืม นี่ อืม นี่ลุงก็ยก ยกวีลแชร์แล้วก็กระโดดได้นะ ลุงนี่แชมป์โลกบอกแล้ว ลุงมีความสามารถพิเศษในการยกวีลแชร์ ลุงก็ใกล้ผ่านแล้วนะ ตอนนี้ลุงก็เริ่มชิวแล้ว ไม่ ไม่ได้ยากเหมือนด่านก่อนๆอีก ง่ายซะด้วยสิ นี่เพิ่มความยาก ลุงก็แค่อยากแอบเฉยๆนะหนู ทางนี้ใช่ไหมหนู ไปกันต่อนะหนู อืม อืม ดึงดึงเลยหนู ไปเลยหนู ซิ่งเลย ไปทางตรงอย่าทางอ้อม เกมนี้มันสอนให้เราว่าเราต้องไปทางตรง ถ้าอ้อมมึงตาย อืม นี่ ลุงก็ผ่านแล้วนะ ลุงก็ใกล้ผ่านแล้ว ใกล้ถึงเส้นชัยของลุงแล้ว ลุงนะก็กับโอ้ย ลุงเนี่ย นี่ ลุงก็ผ่านแล้วหนู ลุงนะไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยจริงๆเลย ในชีวิตจริงเนี่ยลุงปวดคอมากเลยนะหนู โอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคนดู ก็ไม่ได้มีอะไรมากเราก็แค่อยากมาเล่นแมปที่มันแปลกๆหน่อยนะ ถ้างั้นก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับคนดู ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย เดี๋ยวลุงมาใหม่